สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาพบกับหนุ่มต้นอีสาน วันนี้จะพามาดู ไร่มันสำปะหลัง อายุจะครบสี่เดือนนะครับ สามเดือนครึ่งครับ สามเดือนครึ่งมาดูว่า มาดูสภาพว่าออกหัว อย่างครับ มีหัวขนาดไหนครับ หัวเยอะหัวน้อยครับ นี่ครับ มันสำปะหลังเราอายุ สามเดือน สามเดือนจะสี่เดือนนะครับ ต้นสูงมากครับ สูงเขียวแต่ว่าไม่รู้ สภาพหัวจะมีหัวเยอะหรือเปล่าครับนะครับ จะพามาชมดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวมีแล้วครับนี่ครับ หัวออก